พอพอก่อนหยุดโอ้ยมันจะตามกระแสมากไปแล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับการประกาศผลรางวัล เอ็น วาย แอล เอ Instagram Contest ประจำเดือนเมษายน ย้ำนะครับว่าเดือนเมษายนท่านฟังไม่ผิดแน่นอน เพราะว่า พวกเราติดภารกิจหนีฝนกันครับทำให้การประกาศผลล่าช้าไป แต่ถึงจะล่าช้ายังไง พวกเราก็ต้องมาแน่นอนนะครับ สำหรับของรางวัลในรอบนี้นะครับ ได้แก่นี่กระเป๋าสตางค์จากแบรนด์วอลคอมนะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท เฮ้ เฮ้ เห็นแล้วอยากได้ เอาไปเลยดีกว่า สวัสดีครับอ๋อไม่ใช่ วันนี้เรามาแจกนะครับ ก็ รายชื่อของผู้โชคดีนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ กล้องครับ ซูมด้วยครับ ซูม ซูม นี่นะครับ เรา ทำงานอย่างยุติธรรมนะครับ นี่รายชื่อทั้งหมดเราจะมาใส่ในกล่อง จากนั้นจะเขย่า เขย่าหาผู้โชคดี เขย่า แล้วเราก็ล้วง ล้วงมันออกมาเอ้ยเอ้ย เราได้มาแล้วครับ ผู้โชคดี ได้แก่ ท่านนี้ครับ นี่ พอดีว่ามองไม่เห็นเลยอ่านไม่ออกครับ อืมกลับด้านไหมเนี่ย โอเคครับ เจอผู้โชคดีกันไปแล้วสำหรับรอบหน้าเดือนพฤษภา ไม่มีพลาดแน่นอน ตรงเวลามาตรงเป๊ะ พบกันใหม่ สวัสดีครับ